สกินซูมโซเท่ดีว่ะ สปายฟอนเทส ดีๆกันหน่อย
ยิ้มยิ้มครับเท็ด
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวถามท่านปิ๊กก่อนว่าเขาจะออนเข้ามาดูมั้ย
พี่ภาษาเกาหลีไอเฮียซิม
เฮ้ยมันพิมพ์เกาหลีได้ไง
อ่านไม่ออกครับ
พิมพ์ได้เซิร์ฟเรา
ทำไมผมไม่เห็นนะ
อะไร
ผมเห็นนะครับ
ทำไมผมไม่เห็นน่ะ หรือเป็นป้าย
ไม่
ภาษาเกาหลีนะ
พิมพ์ขึ้นแชทเลยเป็นภาษาเกาหลีไม่รู้พิมพ์ยังไง
ผมไม่เห็นใน
อ๋อเพราะว่าท่านอยู่ข้างบนไงมันไม่โหลด
อ๋อ มันอยู่ในระยะใช่ไหม
ยังไม่ถึง ใช่แล้วเอ้ยท่านปิ๊กมาแล้วเอาไงจะท่านปิ๊ก
อย่าซึ้ง
เดี๋ยวEP ท่านปิ๊กมาแล้วกันนะ
ไปตบกัน อย่าเพิ่งตบกันไม่ต้องรีบ
President ปิ๊ก ลู วี่เฮ้ยลูวี่ไม่ใช่ลูซี่
มาจีน ลูซิมมาจีนแล้วอ๋อมัน copy paste หรือเปล่าถึงขึ้น
Kill everything that move ทำไม <laughs> อายาผิดอีกแล้ว ไปมาหาวิ่ง
อ้าวละมาแล้ว
มาแล้วปิ๊กสวัสดีครับท่านปิ๊ก
ต่อติดยังไง ติดแล้ว
ไปแล้วเอ้ยใครโยนแอปเปิล ใครโยนแอปเปิลเดอะพาร์ต
ตอนนี้ปิ๊กมาอยู่ในสนามอย่างเนี้ย
อยู่แล้วครับ TP มาแล้ว
น่าจะมี poison apple นะเนี่ย
เนี่ยอยู่นี่เจอแล้ว
Poison Apple โดนสโนไวท์กินไปแล้ว
ตอนนี้มีคนจับตาดูกี่คนนะสอง
สาม <coughs> เอ้ยชาลีบังกล้อง โทษที จะเริ่มแล้ว ท่านชาตรีครับโปรดเตรียมธนูกับลูกธนูด้วยครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมจะแจกธนูกับลูกธนูลงไปข้างล่างนะครับ
ครับผม
คนที่โชคดีก็ต้อง รีบ กุลีกุจอกันเก็บนะครับ
กุลีกุจอ
ไม่เป็นไรครับ ผมรอเขาเก็บได้เราค่อยฆ่าทิ้ง
เฮ้ยตรงนู้น ชิบ
เขาอยู่ได้ทำไม
โดนโด้งหมดเลยอ่ะ
เอ้ยมันอยู่กับใครอ่ะ เอ้ย
โนอยู่กับใครวะ
ไม่รู้ใครวะ
ธนูอยู่กับ ใน
เฮ้ยได้ไงเดี๋ยวแล้ว
แทนที่มึงจะธนูเก็บเนาะมึงก็โง่เนาะ
มีแต่แตงโม
ใครซ่อนเนียนมาก
No เจ๊มีแต่แตงโม
ไอ้นี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แตงโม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 ตัวใหญ่ๆรับประทาน
ก่อนไม่แน่อาจจะไม่อยู่ที่นี่ก็ได้
มีคนขึ้นไปคนหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่
ชิบหายแล้วบอกทำไม
นั่นไงวิ่ง วิ่ง เอา
ค่ากันค่าตังก่อนค่าตังก่อนอย่าเพิ่งเราเยอะกัน
คนโตโตใหญ่
ขึ้นยากอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขวางทาง I believe I can fly เอ้ยโอ้ยตีทำไมแย่อย่าแย่งกันตีดิตี
อย่าเพิ่งค่าตังค่าตังก่อนค่าตังก่อนอย่าเพิ่งใจใครอย่าเพิ่ง
ตานกอยู่ไหนวะ
ตานกเกยข้างในควาย
เฮ้ยภาพอยู่ไหนอ่ะ
เกยข้าง
เฮ้ยภาพอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยภาพอยู่ไหนอ่ะ
เกยข้างหนึ่งเว้ยควาย
จริงดิ แม่จ้าสวยละกู แหมลงมาเป็นร้อยเลยครับ
มีแต่คนขึ้นเวลา
วะ หนีก็ได้ เฮ้ยคิดไม่ถึง
ตังลงมาแล้วตังลงแล้ว
ตังตายแล้วเร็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 วเราไปเก็บเราไปเก็บ
ตกอยู่ไหน
เราไปล่าสุดเปล่า
ไป
คิดถูกในนี่ที่ไปไอ้ฟาลุกฟาลุกอยู่ฟาลุก
ฟุกอยู่กับฟุกอยู่ฟุก ปัญหานี้ไม่รู้ว่าใครอยู่กับใครเนี่ย วิ่งวิ่ง อยู่กับฟุกไม่ได้อยู่กับฟุกอยู่กับฟุก
มาทราบ
เฮ้ยฟาลุกเข้าบ้านไปแล้วฟาลุกเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ยฟาลุกเข้าบ้านแล้วอู้
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ตามคายได้
ไปไปไป
เฮ้ยได้ไหมไอ้นั่นละเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเอ้ยโอ้ยนั่นละ
ไม่โดนโดนมาวะ
ไปดิไปดิเร็วเลยไปไปไปเฮ้ยตีหน่อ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 ย
มีเอเตอร์มี
เฮ้ยนั่นเอ้ยนั่นนั่นหลังนั่นนั่นหลัง
ตีให้หน่อย
เฮ้ยไม่มี เฮ้ยโดนหลอกแล้วเอาใครอ่ะ
เตอร์เมื่อกี้ตกไปตายแล้ว
อ้าวติดปะ
คนหนึ่งอ่ะที่กำลังขึ้นไปเว้ยกูมันเจอกูต้องไปกู ลุมอ้า
โดนหลอก
ไม่ใช่หรอ ครั้งนี้อยู่อีกด้านหนึ่ง
หลอกควายสบายดีจังหลอกกี่ครั้งก็อยากเป็นควาย
เฮ้ยอยู่กับใครอ่ะ ไปเขาไปเรียนทีมดีด
ฟุกแบ่งกันเลย 10%
ไม่ฆ่าฟุกเอาเลยอ่ะ เออ มันเปิดพีเคอยู่ฆ่าฟุกเอาเลยดิ
เข้ามา
ฆ่าทำไมฆ่าอาจจะโดนแบนก็ได้
กลับบ้านได้เลย ไม่แต่จบกิจกรรมแล้วไม่ได้บอกห้ามดักเก็บนี่
เออ
นี่แค่บอกแล้วนี่กลับทางเอาดักเก็บแม่งอื้อ
คือ
รู้แล้วว่าเก็บแล้วรู้ว่าเก็บแล้วไง
อันนี้เชียว
ถ้าฟุกอันนี้โชว์
วิ่ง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 ก็เอายาหมดอายุ <laughs> นะฟังหมดอายุ
เออไม่มีที่โอไม่มีที่โอ
ไม่มีฮัน
ไม่มีที่โหน
มีลูกธนูอ่ะ
ตังไปเลยตังไปแล้วตังไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไอ้เชี่ยตังไปแล้วตังเดินไปแล้วเร็วเก็บตัง เก็บตังแค่
ไป
เชื่อปะไม่ได้อยู่ข้างบน แต่กูก็ไปเก็บ
ไม่รู้เลยข่าวไว้ก่อนแม่
เออข้าวไปก่อนกูไม่แคร์
ที่ธนูตกมาแล้วเห็นอยู่
ผมก็เห็น
คนดับ
มันมีด้วยเหรอ
สรุปลูกอยู่ไหนวะ กูรอดเย็ดแค่
เองตายไป
ไอ้เหี้ยแค่แม่งแค่แม่งแย่งได้แล้วแค่แม่งได้เอ้ยเอ้ยแค่แม่งได้
ไปไอ้กุ้งไอ้กุ้งลงมาไอ้กุ้งลงมาเดี๋ยวแม่ตีไม่ได้หนีไอ้กุ้งไอ้กุ้งอยู่ที่แก
ไม่ได้อยู่ที่เขา
อ๋อ
งั้นเรา
ไอ้เหี้ยแค่แม่ง แค่แม่งเก็บไปแค่แม่งเก็บไปดวนดวนไม่ได้ดวนดวนเก็บเค้กเก็บเค้กก่อน
ไอ้กุ้งเดี๋ยวผมแบ่งครึ่งนึง
ก่อน อยู่ที่มัน
เดี๋ยวแบ่งครึ่งนึงเดี๋ยวแบ่งรางวัลครึ่งนึงถ้าได้อ่ะ
50 50นั่น
50สิได้แล้วมาไป
ไปเร็ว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 
ไม่มีลูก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 
ไปกันนะไปทางไหนเธอไปได้ไปได้ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น
ไปไหน
นี่มันภาคมวยเหรอวะ
ภาพอยู่ไหนวะ หนึ่งเดี๋ยวขอมองก่อนอย่าตายแล้วกันล่ะ
เออ
วรมันหาวรมันดิ
แบ่งครึ่งนึงแบ่งครึ่งนึง
เออภาพไหนวะ ภาพอยู่ไหนวะ มองไม่เห็น
5 ทุ่มครึ่งค่ะ
ภาพมันอยู่ไหนวะ เอาแมนขึ้นไปยิงก่อนเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเราไม่เห็นภาพคือเรายังไม่ยิง
เดี๋ยวไปขึ้นมาดู
ไอ้วรมันอยู่ไหนอะ ขึ้นไปหรอ อะไรวะ
จบหลักสูตรซุ่มยิงเว้ย จบหลักสูตรซุ่มยิงเว้ย
ตื้อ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 
การพอแมนด้วยชีวิต ยิงไปใส่โค้งไงก็ได้เว้ยยิงให้ใส่โค้งให้ได้เว้ย
ใส่กุ้งใส่กุ้งนันรับตามขึ้นมานันรับตามขึ้นมา
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ยังไม่กินฮะ
เอ๊ะ
เอาละลาก่อนปุ๊บ
เมื่อกี้ตุมตูอ่ะ ตุม
ซูโตโอ้ซูมซูเฮียอะไรใครจะไปซูมสวนสัตว์ อะ เดี๋ยว เมื่อกี้นี่มันเสียงลูกอัลฟาแสดงว่า
ลงอัลฟาอยู่ไง
ไม่แสดงว่าไลท์ก็ไลท์คอห้องนี้อะสิ
ใช่
ใช่แล้ว
ฮะจริงดิ
เคดังแล้ว
โอ้ยไม่รู้ตัว ลืม ไม่รู้ตัว
ไปออกทีวีนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยไม่รู้ตัวจริงๆ
มันดี
จะชนะโอ้ยอะไร
แจ็คโอแลนเทิร์น
โซไม่ตก
เออแต่มันนั่นโดนแต่มันไม่ตกอ่ะเพื่อนได้ไง
Warning warning warning
มีคน
เอาแล้ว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  เอาแล้วอื้อหือหูยตกเอาเฮ้ยตกไปแล้ว
อลิสเลอร์นั่นไง
อลิเซเตอร์
เอาละ
ข้างล่างข้างล่าง ข้างบนข้างบน
เฮ้ยมีคนโดไปแล้วมีคนโดไปแล้วอ๋อ
การุท้ากันติดต่อกันนี่มันอะไรวะ
โอ้ยมีคนโดไปแล้วคนโดไปเรียบร้อย
โอ้เชี่ย อันต้าคิวแลมเพจ
ใครได้ยัง
แลมเพจ
ไม่มีบอกห้ามบอกเด็ดขาดนะ เอ้ยแต่เรารู้ว่าอยู่กับใครอ่ะตอนนี้กำลังว่าล่าอยู่ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับอรบ
อ้าวมันตกมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
อยู่กับตุ้มตู้ตุ้มตู้อยู่ข้างบนน่ะโอ้บินไป
รู้สึกว่าภาษาอังกฤษได้นะ
อ้าว สวัสดีแกะ RGB หายเหลือแต่หมูกับวัว
ไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน โซอยู่ข้างบน
เดี๋ยวสรุปแบบนี้คืออะไรขึ้นไปตีกันน้ำบนเหรอเนี่ย
อ๋ออยู่กับตุ้มตู้
เฮ้ยเกือบตก
น้องอีก
เอ้ยเอ้ย
โคตร hardcore เลย
เกือบละ
โอ้โหนี่มันสู้กันกลางบันได
เฮ้ยอยู่กับตุ้มตู้อะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรของตุ้มตู้เนี่ยโอ้
สู้กันกลางบันไดทีเดียวโคตรเท่
อะไรวะ
เฮ้ออลิเซเตอร์ตกไปอีกหนึ่งดอก
ไม่อยู่กับกู
เอาไปอ่านว่าอลิเซเตอร์เพิ่งรู้
อยู่กับตุ้มตู้ไอ้เงยขี้เกียจขึ้นแล้วอะเอ้ย
ไอตีวะเอลิเซเตอร์ตีทำไม
เอ้ยอย่าไปเอ้ยอยู่กับตุ้มเอ้ยเจ็บสวยละ นั่นไง
ใครอ่ะ
อ้าวอีเฉดเริ่มมาก็ต้อนรับกูซะละ
อ่ะแม่งเอ้ยสวยละอยู่กันนานละ
กูตีติดขี้บ่อยนะครับ
นานละนานละนานละ
งัดได้ครับงัดได้งัดได้
เฮ้ย นี่นานาละอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยโอ้แม่งตามนานาละยากแล้วไง
อ๋อต้องออกก่อนจะปรับ PK กลับโอเคงั้นขอปิดไลน์เลยนะครับทุกคน
ลาก่อนครับโชคดี
ลาก่อนครับทุกคน
เฮ้ยเราไลฟ์ดีเอ็นต่ออ๋อไม่ใช่
แล้วก็
ไม่ใช่
The End เหรอก็จะไปกันป่ะล่ะ
คนชวนไปแล้ว
เออใช่ไอคนชวนแม่งชิ่งแล้วนี่หว่าลืมไปวอลแม
คนชวนไปแล้ว คนชวนไปนอนแล้ว
นเกียร์หมา
ไอ้คนที่มีไปแล้วนอนแล้ว ต้องรอพรุ่งนี้แล้ว
อ๋อเหนื่อยเนี่ย
ลืมไปว่ามัน
เออ
วอลแมนเกียร์หมา